ตีตีแล้วกระโดดดิกระโดดคลิกซ้ายคลิกขวา พุ่งขึ้นบนไปเลยเอาเอาเมาส์ชี้บนไปเลย เดี๋ยวก็รู้
คลิกซ้ายคลิกขวา
โจ้
เฮ้ย
ปุ๊บ
อ้าว หวยเอ้ย โคตรเฮียเลย
<laughs> เออนั่นแหละ นั่นแหละ ก็แบบเอาเมาส์ชี้ชี้บนไปเลยแล้วก็อ๋อ
คิวทำอะไรได้ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
ไม่มันต้อง มันคือกิ้งนี่มันไม่ใช่บิงฮัลโหลไอไอเวน <laughs> คุณหลอกดาว
ควายจริงๆเลยเฮีย
อ่ะ
ลองลองกดแบบลองกดแบบไอ้นั่นจิ้มจิ้มดูอะ
แม่งได้
แล้วแม่งพุ่งขึ้นไปเลยสัส มึงบอกว่าให้ให้ให้กูลองแหงนแหงนขึ้น เริ่มเลย
เริ่มยาง
บีเอล หนึ่งดอล โอเคเตรียม
<laughs>
อาร์ ไอ พี กูได้เลยเด็ก
เป็นไรนะเป็นไรเป็นอะไรนะ
นั่นแหละ นั่นแหละคือจุดจบของกูไอ้เหี้ย